สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเรื่องการลบโค้ดนะครับของเกจ CAG OFA นะครับค่ะคันนี้เป็น Honda Stream นะครับ Honda Stream ลูกค้ามีปัญหานะครับ เวลารถเหยียบ สามพัน รอบนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะ สามพัน รอบแล้วโค้ดขึ้นนะอ่ะมาดูกันนะครับผมจะทำให้โค้ดขึ้นก่อนนะ รถลูกค้ามีปัญหา อ่ะยังไม่ขึ้นนะแป๊บนึงแป๊บนึงเหยียบอ่ะเนี่ยขึ้นละขึ้นละเนี่ยมีปัญหาคือเสียบ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วไฟรูปเครื่องขึ้นนะครับ ลูกค้าก็เลยมาใส่เกจนะครับ ตรงนี้นะครับเหตุผลที่ไฟรูปเครื่องขึ้นก็คือเป็น knock sensor นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดู มันขึ้นว่า knock sensor เนาะเดี๋ยวนึงนะ นี่ครับ มาหัวข้อ ดี ที ซี data นะครับกดที่รีโมทนะครับ มีรีโมทตรงนี้นะ นี่นะครับ อ่ะลอง read ก่อน read ก่อน เนี่ย P เนี่ยซูมให้ดู P ศูนย์สามสองห้านะครับ ก็คือ knock sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเซนเซอร์ของ knock sensor รถมีปัญหานะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ย ไม่ได้เปลี่ยนก็คือจะมาลบโค้ดเอาอ่ะโอเค ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ลองมาลบโค้ดดูเดี๋ยวผมจะลองมาลบนะครับ นี่ครับลองมาลบดู อ่ะมาคำว่า clear นะครับ clear คือแถวบนนะนี่นะซูมให้ดู clear นะครับอ่ะยังอยู่นะยังอยู่นะอยู่ซ้ายมือนะ อ่ะเดี๋ยวลองลบดูผมกดลบนะครับ มุมไหนดีให้ลูกค้าเห็นโอเคนี่ กดลบนะ ตึ๊กอ่ะหายไปละเห็นไหม หายไปละ หายไปละ โอเค แต่ถ้าเรายังขับเกิน สามพัน รอบแบบตะกี้อยู่ มันก็จะขึ้นอีกใช่ไหมงั้นนั้นเราจะตั้งลบโค้ดนะครับ นี่ เราจะตั้งลบโค้ดตรงนี้นะครับ เป็น auto นะครับ auto clear ดี ที ซี นะครับ ก็คือเวลารถคันนี้อย่างที่เล่าอะครับ อย่างที่โชว์ให้ดูตะกี้เวลาเหยียบ สามพัน จะไฟรูปเครื่องขึ้น ฉะนั้นผมจะตั้งจากลบ ธรรมดาเป็นลบ auto นะครับ นี่ครับ on แล้วนะครับ auto clear ดี ที ซี on นะครับมาดูกันนะครับ on ก็คือ ตอนนี้มันหายไปละ เวลาเราเหยียบ สามพัน มันจะขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะลบเลยอ่ะมาดูกันนะครับ ผมเหยียบสาม สามพันรอบนะครับ ผมตั้ง on แล้วนะ ผมเหยียบ สามพัน นะครับ มันจะขึ้นแป๊บหนึ่งมันจะหายไปหาดูนะ อ่ะขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง หายละอ่าเห็นนะ ประมาณสามวิเนาะสามสามวิประมาณนี้ก็หายไป นี่คือการลบโค้ด auto นะครับ หลายคนสงสัยว่า เฮ้ยเกจลบโค้ด auto ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ โชว์ให้ดูละอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะขึ้นละเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงประมาณสามวิแป๊บนึงนะ อ่าลบละเห็นไหมอ่ะโอเค ก็คือสรุปว่าลบโค้ด auto ได้นะครับ ก็ใครสนใจลบโค้ดก็มาใส่ตัวนี้ได้นะครับ CAG OFA ขอบคุณมากครับ